สวัสดีค่ะ นี่คือหน้าสดๆนะคะสิวฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ แล้วก็รอยแผลเป็นจากสิวจะเยอะมากเลยนะคะ ก็คือเป็นที่แบบแพ้สารสเตียรอยด์แพ้ครีมนะคะ แพ้สารเคมีนะคะ ใช้ตัวไหนมาก็ไม่เห็นผลนะคะ ปัญหาหนักมากเลยนะคะ ได้ครีมสมุนไพรลูกยอโนนี้มานะคะ เขาบอกว่าใช้ดีแล้วก็ช่วยลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ยังไงแล้วจะมาอัปเดตให้ดูกันนะคะ ค่ะสมุนไพรลูกยอโนนี้นะคะกับ 30 วันผลลัพธ์นะคะ สิวฝ้ากระจุดด่างดำลดลงนะคะ รอยแผลเป็นรอยดำจากสิวก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะสำหรับใครที่มีปัญหานะคะ สามารถไปซื้อได้เลยนะคะ สมุนไพรลูกยอโนนี้นะคะ ก็คือใช้เป็นประจำก่อนนอนทุกคืนเท่านั้นเองนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ก็จะช่วยให้ผิวหน้ากระจ่างใสแล้วก็ดูกระชับอ่อนเยาว์ขึ้นนะคะ รอยฝ้ารอยแผลเป็นจากสิวแล้วก็รอยดำรอยแดงจากสิวนะคะ จะลดลงนะคะทำให้ผิวหน้าดูกระชับขึ้นดูอ่อนเยาว์ขึ้นนะคะสำหรับใครที่มีปัญหานะคะ ไปหาซื้อกันได้เลยนะคะ สมุนไพรลูกยอโนนิตัวนี้เลยจ้า